สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องชาญยนต์ 2005 Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เรามีรถ Lead 125 นะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ อะไรรุ่นใหม่มาแล้วหรอ ไม่นะครับผมก็คือ ทาง Honda นะครับผมได้เพิ่มในส่วนของสีใหม่เข้ามา นั่นก็คือสีดำนะครับผม ทุกคนอาจจะบอกแล้วมันต่างกันกับตัวเดิมยังไง ตัวเดิมนะครับผมก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นสีดำแต่เป็นสีดำที่เรียกได้ว่าสวยมากๆนะครับผมเวลาโดนแดด เขาจะมีความเป็นแบบ glitter หน่อยๆนะครับผมสะท้อนแสงจะเหลือบออกไปทางโทนสีน้ำเงิน ผสมกับ glitter นะครับผมทำให้รถมีความหรูหราดูสวยงามนะครับผม อย่างจุดเด่นนะครับของ Lead 125 นั่นก็คือเครื่องยนต์ ESP พัด 125 cc แบบ 4 วาล์วนะครับผมซึ่งเป็นสุดยอดของเครื่องยนต์แห่งความประหยัดน้ำมันนะครับเรียกได้ว่าเป็น 125 cc รุ่นแรกเลยก็ว่าได้ที่เป็นแบบ 4 วาล์วนั่นเอง ส่วนสเปคด้านอื่นๆนะครับ อย่างเบรกตัวนี้ก็ยังมาให้แบบ combine brake นะครับผมเป็นการกระจายแรงเบรกระหว่างล้อหน้าและล้อหลังนะครับผมก็ในส่วนของไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นแบบ LED ส่วนไฟเลี้ยวจะยังเป็นแบบหลอดไส้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้ก็จะเป็นกึ่งดิจิตอลนะครับ ส่วนถังความจุน้ำมันตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 5 ลิตรนะครับผมและอีกจุดขายของ Lead 125 อีกหนึ่งอย่างก็คือในส่วนของ U-Box นะครับผม U-Box ตัวนี้มีขนาดใหญ่มากนะครับ ประมาณ 40 ลิตรเห็นจะได้นะครับผมใส่ของใส่ส่วนของหมวกกันน็อกหรือเวลาเราไปช้อปปิ้งเดินตลาดอย่างนี้เราสามารถใส่ใต้เบาะได้ ถ้าไม่พอจะมีในส่วนของตัวแขวนมาให้สามารถพับเก็บได้นะครับผมและที่สำคัญขี่ไปตัวนี้ก็ยังมีในส่วนของ USB นะครับจะเป็น USB Type A นะครับผมชาร์จไฟโทรศัพท์สามารถชาร์จได้ในขณะขับขี่นะครับผมซึ่งสะดวกสบายมากๆ เพราะว่ามีช่อง สำหรับใส่โทรศัพท์ด้วยใส่ของด้วย เพราะว่าเวลาเราชาร์จเราก็ใส่ไว้ในนั้นได้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ Honda Lead 125 นะครับมีการอัปเดตใหม่นะครับจากทาง Honda ก็คือเพิ่มในส่วนของสีดำเข้ามานะครับก็เป็นสีดำที่มีความพรีเมียมนะครับผมเวลาโดน แดดนะครับผมก็จะสะท้อนเป็นในส่วนของสีน้ำเงิน มีความ glitter เบาๆนะครับผมทำให้รถดูมีความสวยงามเนาะสำหรับโปรโมชั่นของทางชาญยนต์เรานะครับผมเราก็จำหน่ายทั้งเงื่อนไขเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับตัวนี้ก็รับรถเริ่มต้นที่0 บาท เราแถมในส่วนของประกันภัยรถหายแล้วก็ทะเบียนพรบให้นะครับในส่วนของ Honda Lead 125 และที่สำคัญโปรโมชั่นพิเศษของเราแถมในส่วนของเครื่องตัดหญ้าหรือเครื่องสูบน้ำ Honda แท้นะครับผมหรือเลือกรับเป็นเงินคืนนะครับผม cashback คืน 3,000 บาทนะครับผมใครที่ซื้อ Lead กับเราเรียกได้ว่าคุ้มทั้งในส่วนของรถทั้งในส่วนของโปรโมชั่นนะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อมาตาม contact ที่อยู่ท้ายคลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็จะทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้ ช่องอธิบายนะครับผมใต้คลิปได้นะครับสามารถติดต่อมาได้เลย หรือทักเข้ามาที่แฟนเพจ Facebook ชาญยนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก่อนที่จะจากกันไปก็ฝากทุกท่านนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเนี่ยโปรโมชั่นจากทางชาญยนต์นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ